สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอริโกะ เราจะขอเล่าเรื่องของเราเลยนะ เรื่องมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นสามีของเราซื้อไว้ให้เราเป็นของขวัญวันแต่งงาน สามีของเราเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติ ที่เข้ามาทำงานในประเทศของเรา ซึ่งมีฐานะร่ำรวยพอสมควร เราตั้งใจไว้ว่าเราจะใช้ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขในบ้านหลังนั้น มีครอบครัวที่อบอุ่น และมีลูกน่ารักน่ารักสักคน แต่ชีวิตครอบครัวของเราก็ต้องพังลงไปเพราะคนคนหนึ่ง วันนี้พวกเราขนของเข้าบ้านหลังใหม่กัน โดยมีพนักงานจากบริษัทจัดย้ายบ้านมาช่วยคนหนึ่ง และเขาคนนี้นี่แหละที่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป หลังจากที่ขนของเสร็จ เราก็เข้าครัวไปทำอาหาร แล้วมานั่งทานข้าวกับสามีของเรา บ้านนี้สวยจริงๆเลยนะคะ ฉันโชคดีจริงๆที่มีสามีที่ดีแบบคุณ ไม่หรอก ผมต่างหากที่โชคดีที่ได้แต่งงานกับคุณ เออ พรุ่งนี้ผมจะต้องไปคุยธุระที่ต่างจังหวัด ผมขอฝากกระเป๋าใบหนึ่งไว้ให้คุณเก็บไว้ด้วยนะ เขายกกระเป๋ามาให้เรา มันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่พอสมควรเลยล่ะ เก็บไว้ให้ดีนะ ในนี้มันมีของสำคัญ ของสำคัญอะไรล่ะคะ เงินหรือเปล่าคะ ใช่ เงินที่ผมจะเอาไปลงทุนทำธุรกิจกับอีกบริษัทหนึ่งน่ะ คุณเก็บไว้ให้ดีนะ ค่ะ เช้าวันต่อมาสามีของเราก็ออกไปทำงานแต่เช้า ส่วนเราก็นั่งจัดข้าวของอยู่ในบ้าน สามีออกไปได้ไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน เอ๊ะ หรือว่าสามีของเราจะลืมของเอาไว้นะ เราเดินออกไปเปิดประตู ชายคนเมื่อวานที่เป็นพนักงานขนย้ายบ้านยืนอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับ ผมมาเก็บกล่องกระดาษคืนบริษัทครับ เหรอคะ เข้ามาก่อนสิคะ เราเปิดประตูให้เขาเข้ามาในบ้านโดยไม่คิดอะไร แต่ไม่นานเราก็สังเกตพฤติกรรมของเขาออก เขาไม่ได้มาเก็บของอย่างเดียว แต่เขาเหมือนแอบค้นของของเราด้วย เรายืนดูเขาอยู่สักพัก จนเขาลุกขึ้นมา สามีคุณนายเก็บเงินไว้ที่ไหนครับ พูดจบเขาก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนของบ้าน แล้วค้นห้องนอนของเรา จนเจอกระเป๋าใบนั้นที่เราซ่อนเอาไว้ คุณจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ เรากับเขายื้อยุดกันอยู่สักพัก ด้วยที่เราเป็นผู้หญิง เราจึงสู้แรงของเขาไม่ไหว เขาผลักเราลงไปบนที่นอน แล้วเปิดกระเป๋าออกมาดู แต่ว่าภายในกระเป๋า มันว่างเปล่า ไม่มีเงินอย่างที่คิด หรือว่าสามีของเราเอาไปด้วยนะ ดีแล้วล่ะ ที่เขาเอาไปด้วยเราคิดในใจ เงินอยู่ไหน สามีคุณนายเก็บเงินไว้ไหน ฉันไม่รู้ อืม ดูไปดูมาคุณนายก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ในเมื่อวันเนี้ยไม่ได้เงิน งั้นก็ขอคุณนายแทนแล้วกัน เขาจู่โจมเข้ามาหาเรา และอืมอืมกับเรา โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่ทุกอย่างจบลงไป โทรศัพท์ของเราก็ดังขึ้นมาพอดี สามีของเรานั่นเอง เขาโทรมาบอกว่าเขาเอาเงินในกระเป๋าติดตัวไปด้วย แต่อีกสักพักเขาจะกลับมาบ้านเพื่อมาเอาเอกสาร เราอยากจะบอกสามีของเราว่าอย่ากลับมา แต่ว่าชายคนนั้นก็นั่งอยู่ข้างๆ เขาจ้องหน้าเราจนเราไม่กล้าทำอะไร สักพักสามีคุณนายก็จะกลับมาแล้วสินะ งั้นผมจะรอเขากลับมาแล้วกัน อย่านะ คุณออกไปซะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ อืม คุณนายไม่กลัวเหรอ เขาหยิบปืนออกมาจากกระเป๋า เรากลัวมากเลยนะในตอนนั้น เขาขยับเข้ามานั่งข้างๆของเราอีกครั้ง แล้วเขาก็อืมเราอีกครั้ง คุณนาย คุณนายคิดว่าสามีคุณนายรักคุณนายจริงๆเหรอ เขาแค่ต้องการจะแต่งงานกับคุณนายเพื่อทำธุรกิจให้ราบรื่นแค่นั้นเองละมั้ง ไม่จริงหรอก สามีของฉันรักฉันมาก ฉันรู้ จริงเหรอ งั้นผมจะพิสูจน์ให้คุณนายดู แต่ถ้าเขาไม่รักคุณนายจริง คุณนายมาอยู่กับผมนะ ผมจะดูแลคุณนายเป็นอย่างดีเลยล่ะ เขานั่งรอสามีของฉันกลับมา แล้วเขาก็จับสามีของเรามัดกับเก้าอี้ โดยถืออาวุธที่เขาเอามาด้วย อยู่ในมือตลอดเวลา เขาค้นกระเป๋าของสามีเรา ในนั้นมีเงินอยู่มากมายเลยล่ะ เขาเปิดกระเป๋าแล้วนั่งคุกเข่าลงตรงหน้าสามีของเรา โดยมีเรานั่งอยู่ข้างๆ เงินเยอะดีนะครับ ผมให้คุณเลือกระหว่างเงินกับภรรยาของคุณ คุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณเลือกเงิน ผมจะพาภรรยาของคุณไป แต่ถ้าคุณเลือกภรรยา เงินทั้งหมดก็ต้องเป็นของผม เขาดึงเทปที่ปิดปากของสามีเราออก สามีของเราบอกว่าเขาเลือกเงิน จะทำอะไรเราก็ได้ทำไปเลย แต่อย่าเอาเงินของเขาไป คำพูดของสามีของเรา มันทำให้เราเสียใจมากเลยล่ะ หลังจากที่สามีเราพูดจบ เขาก็มองมาทางเรา แล้วเอาเทปปิดปากสามีของเราไว้อย่างเดิม และเขาก็หยิบกระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้านไป เรายืนมองหน้าสามีอยู่สักพัก แล้วเราก็วิ่งตามเขาออกมา และขึ้นรถมากับเขาเลยนับตั้งแต่วันนั้น สามีของเราจะเป็นยังไงบ้างนะ เราขอโทษจริงๆที่หนีมาแบบนี้ แต่เงินในกระเป๋ามันช่างหอมหวานเสียจริงๆเลยล่ะ ขอโทษนะ สามีที่รัก เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเขียนเรื่องต่อไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ